ครับที่พามา วิธีขัดสร้อยนะครับ ก็มีอย่างไรนะครับสร้อยดำนะครับสร้อยเขาขีดนิม นะครับสร้อยแขนพระเฮานะครับ เส้นพระด้วยกันนะครับเป็นพระนะครับ เป็นพระเป็นเหรียญนะครับ เหรียญเก่าๆเหรียญเขาขีดนิม นะครับ คือบนเขาขีดนิมแล้วนี่นะครับ ก็สามารถล้างได้นะครับล้างมาขัดเนาะ ก็มีอย่างนี้นะครับ ก็จะมีสันไลนะครับมีสันไล นะครับมีน้ำสันไล มีเกลือนะครับมีเกลือ นะครับ มีมะกรูดนะครับบีบน้ำมันนะครับ บีบน้ำลง นะครับ น้ำมะกรูดลงไป นะครับ น้ำมะกรูดลงไป นะครับ สันไลนะครับ สันไลเทลงไปเลยนะพี่น้อง นี่ก็น้ำสันไล เทลงไป เทสมควรมาแล้วครับเทอะไรไม่เป็นยังนะครับ เทลงไป นะครับ เกลือ นะครับมีเกลือครับ มีเกลือนะครับ เกลือใส่อีกส่วนหนึ่ง นะครับ ใส่ส่วนหนึ่ง คนกันนะครับแล้วก็ใส่ซอยของคนเลย นะครับซอยห่อซอยดำนะครับซอยเขาขีดนิม ซอยเขาไม่ได้ใช้งานดนนะครับ คัน นะครับ สามารถกัดออกได้นะครับ มันเป็นสไลด์กับน้ำมะกรูดนะครับน้ำมะกรูด เกลือนะครับ เป็นสารฟอกขาวไว้แล้ว นะครับเนาะ เออขัด ซอยขัดพระนะครับเหรียญเท่านี้ พวกเหรียญนะครับเหรียญเขาจิตนิม นะครับบ่เสียหายครับ เอาลงไปขัดเลยนะครับ ลงไปเลยนะครับลงแช่ไป นะครับ นี่ เนาะ ต้องแช่ไว้ คนคนคนเข้ากัน สามารถกัดขีดสนิมออกเบิดนะครับกินพวกขีดสนิมพวก คราบสกปรกนะครับ อยู่ในสร้อยอยู่ในแหวน อยู่กำไลแขนกำไลคอต่างหู เส้นนี่นะครับ ขัดยังไงครับเนาะ ออกไปนะครับ ขัดไปน้ำคันไปน้ำเนียงไปน้ำขัดมือถูถูถูเล็กน้อยนี่ นะครับนั่นเห็นไหมครับ เริ่มใส่ออกมาแล้วครับ ใส่งามเลยใส่แก้วนะครับหลวง ปู่ทวดนะครับ หลวงปู่คูณก็เริ่มใส่แล้วนี่ หลวงปู่คูณหลวงปู่คูณ เนาะ ปีสองพัน ยี่สิบห้านะครับ มีหลายเหรียญหลายองค์อยู่ เนาะพี่น้องอาการสาธิตนะครับการเฮ็ดนะครับซอยก็เริ่มขาวจั่วมาทุนเลื่อม นะครับเลื่อม เนาะ ว่าเป็นพิษเป็นภัยเป็นอันตรายต่อ ร่างกายนะครับ แล้วก็มีซันไลนะครับแล้วก็น้ำมะกรูด นะครับมีน้ำมะกรูด มีเกลือนะครับนั่นแหละ สามอย่างเนาะพี่น้อง ลองเบิ่งพี่น้องลองเบิ่งเริ่มขาวเริ่ม ขัดขัดขัดมาน้ำนะครับมีแป้งนะครับใส่แป้งขัดยิ่งดีนะใส่แป้งขัดยิ่งดี นะครับ แป้งเขาขัด นะครับเนาะ ไม่ได้ตั้งกล้องครับไม่ได้ตั้งกล้อง <laughs> ใส่มือเดียวนะครับคันตั้งกล้องสิใส่แป้งขัดพี่น้องเบิ่งอยู่ นะครับก็เริ่มเหลื่อมออกมาแล้ว นะครับพุ่นนะ ใส่แก้วเลยนะครับเป็นของใหม่ นะครับ เห็นตัวเลขเห็นตัวหนังสือชัดเจนนะครับ ฮะลองลองมึงพี่น้องเฮา นะครับมาสาธิตในการ ทำความสะอาดสร้อยแหวน ต่างหู นะครับก็ไล่แขน มือนี่แหละนะครับเนาะ อ่าเป็นพระเป็นเหรียญ เป็นเหรียญเก่าๆเหรียญบาทเหรียญยังก็ได้นะครับเนาะ เหรียญหลวงพ่อใดก็ได้นะครับพอจะเป็นเหรียญ นะครับ เมื่อใดแต่ แต่พวกคนเป็น เป็นเป็นวันนะครับบ่ได้นะครับเป็นวันเป็น ปูนนะครับ เป็นวันเพิ่นเฮ็ดเป็น พระสมเด็จจังซี่นะครับบ่สามารถล้างได้นะมันสิเปื่อยนะครับเนาะ <laughs> อ่าเป็นเหรียญเป็นได้พี่น้อง อ่าลองลองเบิ่งครับลองลองเบิ่งสาธิตพี่น้องเบิ่งนะครับจะมี เกลือนะครับมีเกลือ นะครับมีซันไลต์ นะครับแล้วก็มีกรูดนะครับมะกรูดบีบน้ำคั้นเอาน้ำลงไป นะครับลงผสมกัน นะครับเกลือช้อนหนึ่งสีใส่หลายก็เป็นยังนะครับซันไลใส่หลายก็เป็นยังน้ำมะกรูดใส่หลายก็ยิ่งดีนะครับ ใส่ไปจากห้าหกเจ็ดหน่วยพุ่นละนะครับบีบมาน้ำคั้นเอาน้ำมัน นะครับ แก้วนะครับแก้วเลย แก้วครับเดือน ชัดเจนเลยนะ ชัดเจนไหม อ่าแค่นี้ครับพี่น้อง ลงเด้อนะครับถ้าติดใจกดไลค์กดแชร์ ให้กันนะครับพี่น้อง ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ